เด็กน้อยครับ เด็กน้อยหากับข้าวกิน ตอนเช้า
น้ำเนี่ย ไป น้ำหนูดิ
ผู้ใหญ่บ้านลูก
ไปน้ำหนูดิ
ไปและบ่หนะ
เดี๋ยวนามาไม่จงเงินจงลูกไป
ไปไว้ไปแล้วพุ่นไว้ไปแล้วพุ่นอ่ะ เอารถจอดที่เดียวกันตัวนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับวันนี้วันที่ 7 เมษายน 2568 ใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาทุกที เราก็มาติดตามข่าวของหมอลำเสียงหกนกพงศกร หลังจากที่ได้ไปออนทัวร์กรุงเทพมหานคร ก็มีท่านผู้ชมผู้หนึ่งผมเข้าไปค้นดูประวัติ ก็ปรากฏว่าเป็นคนภาคเหนือ ชื่อเล่นว่าชื่อว่าคุณโอม นะครับ ได้เข้าไปโพสต์ได้ไปโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วก็ขึ้นภาพ หมอลำเสียงวิหคบอกว่า ครั้งแรกที่ดูเสียงวิหค คะแนนเต็ม10ให้000ไม่ผ่านเลย สคริปต์เพลง ก็ไม่ได้ เพลงช้าก็ร้องเยอะไป พูดถึงน้องอะอายยังไม่ผ่าน ต้องฝึกอีกเยอะ ร้องอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย เสียงยังไม่ได้ โดยรวมแล้วยังไม่ผ่านไม่ว่าจะเป็นช่วงคอนเสิร์ต แม้กระทั่งนกออกมาปิดจ็อบอีกหนึ่งคณะ เลิกดู ไม่ผ่านไม่ผ่าน ว่าอย่างนี้นะ เนี่ย คุณโอมเขาก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวของเขา ว่าถึงหมอลำเสียงวิหคไปดูแล้วอะอายก็ไม่ผ่าน สคริปต์เพลงก็ไม่ผ่าน แม้กระทั่งนกพงศกรออกมาก็ไม่ผ่านปิดจ็อบไม่อย่างนั้นนะ โอ้โห ก็ได้00เนี่ยไม่มีความดีความงามอะไรเลยนะ ถ้าพูดถ้าจะบอกว่าถ้าจะวิจารณ์ก็บอกเครื่องเสียงมันเป็นอะไรยังไงก็พอให้ปรับได้นะ ถ้าจะบอกว่าเครื่องเสียงยังไม่ผ่านอะไรไหนก็ว่าไป โชว์เป็นยังไงคอนเสิร์ตช่วงนั้นเป็นยังไงให้คะแนนเป็นเรื่องๆไปอย่างนั้นเถอะถ้าจะให้คะแนนต้องว่าเป็นเรื่องๆแต่ถ้าพูดรวมแล้วให้0คะแนนนี่โอ้โห ก็ ทำความน้อยอกน้อยใจให้กับศิลปินเสียงวิหคแม้กระทั่ง แฟนคลับแฟนเพลงอย่างพวกเรานี่ก็ ฟังแล้วมันก็น้อยอกน้อยใจเหมือนกัน หรือว่ามองในมุมกลับบอกว่า คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ ในเรื่องศิลปะการแสดงเพียงใดถึงได้ออกมาวิจารณ์เขาถึงขนาดนั้น ทำไมคุณโคกเกียรติศักดิ์ ของศิลปินในของเสียงวิหคนี่แหละก็ออกมาบอกเป็นศิลปินของเสียงวิหคบอกว่าเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวจะคืนค่าบัตรให้ครับ หมอล่ำล่ำบ่มวนแต่เจ้า จนสิบ่มีหม่องหยุดพัก หมอลำบ่ม่วนแต่ว่าลำจนสิบ่มีหม่องหยุดพักไว้อย่างนั้นนะ ก็ มีคนเขาก็บอกว่า คุณนี่นะ ไปดูวงไหนคุณก็ติวงนั้นเขาไปคอมเมนต์นะ คอมเมนต์คุณโอมนี่นะ คุณโอมก็ออกมาตอบคอมเมนต์เพื่อนเขาบอกว่าไม่ได้ติทุกวง วงไหนดีก็ว่าดี วงไหนไม่ผ่าน ก็พูดความจริงจากหน้างาน อย่างช่วงคอนเสิร์ตต้องเล่นเพลงที่คนข้างล่างเต้นได้ด้วย แต่นี่เพลงเล่นสังเกตดูไม่มีใครเต้นเลยข้างล่าง ถึงนี่จะไม่ใช่คนอีสาน แต่ก็ดูหมอลำจนรู้ว่าวงไหนแสดงยังไง ลำเรื่องอะไร เพราะเป็นคนชอบดูหมอลำนะ เครื่องเสียงอะไรอ่ะโอเคแต่ไม่ผ่าน เขาบอกเครื่องเสียงโอเคแต่ไม่ผ่าน นะ ก็มีคนไปคอมเมนต์ต่อเขาบอกว่าคนจังมึง ต้องฟังเพลงธรณีกรรแสงไปอย่างนั้นนะ โอ้ยนี่คนคอมเมนต์นี่ก็เอาพอสมควรนะอีกคนหนึ่งคนเกรดก็บอกว่าดูระเบียบคำผุนอีสานนครศิลป์ไม่เสียดายคุ้มเวลาแบบนั้นนะ นี่นะไม่รู้เป็นยังไงนะนี่ก็ไม่ใช่คนเดียวมาสองคนด้วยนะ มาว่ากันต่อนะครับ มีคนหนึ่งก็บอกว่าบุญบ้านบัวงามอุบลบ่ผ่านว่างั้นคุณธีรยุทธ์นี่นะ กุลวงศ์นี่นะเขาก็ว่ากันแบบนั้นนะ ผมก็ผมแคปเอาไว้ด้วย ถ้าเราจะพูดนี่นะ ว่าหมอลำเสียงวิหคกันเป็นยังไงเนี่ยแฟนคลับเสียงวิหคเขาก็มาตอบเหมือนกันเขาบอกว่า เสียงวิหคปีนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับถ้าไม่ถูกใจก็ลองลงมือทำลงมือสร้างผลงาน แบบทีมงานเขาให้ได้ครับผมว่าแบบนั้นนะ คุณชายเขาก็บอกคุณชายเฟยก็บอกว่าพี่ดูวงไหนก็ไม่ผ่านสักวงว่างั้นนะ <laughs> เนี่ย เขาก็มาตอบคอมเมนต์กันนะครับ เราก็มาดูปฏิกิริยาของเสียงวิหค นะ คนที่มา คอมเมนต์เนี่ยคนที่เอาไปโพสต์ก็เป็นคนอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับเป็นคนจังหวัดตาก คนทางภาคเหนือก็อาจจะไม่อินกับมรดกอีสาน แต่เจ้าตัวของเขาเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนอีสาน นะ เขาไม่ใช่คนอีสานแต่เขาดูหมอลำมาหลายวงมาหลายคณะเหมือนกัน แม่ของเสียงวิหคนกพงศกรนี่ก็โอ้โห ออกมากันเยอะแยะมากมายบอกว่า อะอาย ไม่เพราะแล้วใครจะเพราะไปดูวิวเขาสิ ไปดูวิวของอะอายเขาเพลงแต่ละเพลงเข้ามาดูซิไปดูงานจ้างเขาสิ งานจ้างเสียงวิหคปีนี้200งานขึ้นเนี่ย ไม่ดีไม่มีผลงานเขาจะจ้างหรือ เนี่ย เราก็ต้องไปดู ไม่ดี เขาจะจ้างหรือ ใช่ไหมครับ งั้นมันจะต้องมีดีแหละเขาถึงจ้างงานถึง200งานแต่ถ้าผมถามผมเนี่ย ผมไปดูเสียงวิหคไม่ใช่ดูครั้งเดียวนะ ปีนี้เสียงวิหคนกพงศกรเนี่ยเขาลำเรื่องสองเรื่อง แม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยแม่ย่ารับไม่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทย แล้วก็อิทธิพลคนชั่วช้าน้ำตาโสเพณี ไปดูทั้งสองเรื่องผมดูมาหมดแล้วดูทั้งสองเรื่อง แอบไปดูตั้งใจไปดู ว่าวันไหนเขาจะรำเรื่องอะไรไปดูหลายครั้งด้วยอยากจะดูให้ครบทั้งสองเรื่องแล้วก็ไปดูบท ตอนเขารำด้วยคอนเสิร์ตนี่ดูเยอะ แต่ช่วงรำนี่ จะ พยายามไปดูให้ได้จนผมได้ไปดูครบทั้งสองเรื่อง ก็จะเห็นว่าพอถึงบทโศกบทอะไรนี่โอ้โหคุณแม่หน้าเวทีนี่ก็ร้องห่มร้องไห้น้ำตาหยดน้ำตาไหล อิน ไปกับบทโศกของศิลปินที่เขาแสดงออกมาเนี่ย คอนเสิร์ตของกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยเขาอาจจะไปเน้นพวก เขาเรียกว่าเขาดูเหมือนผับนะเขาไปดูหมอลำไปดูเหมือนผับ นะครับไปดูเหมือนผับ เหมือนกับอุดรธานีบางคณะเข้ามาเขาก็จะปรับสคริปต์ใหม่ ให้มีการเต้นเยอะๆแต่ว่าถ้าเป็นระเบียบประถมนี่เขาไม่ปรับสคริปต์ เขาก็ว่าไปตามสไตล์นั่นแหละเพราะว่าอะไร เพราะว่า หมอลำนี่เขาเหนื่อย ถ้าเอาหมอลำมาเต้นทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะไม่มันเหนื่อย เพราะสคริปต์ต่างจังหวัดมันสว่างแต่สคริปต์ปริมณฑลนี่มัน6 ทุ่มตี 1ตี 2อะไรประมาณเนี้ยมันก็มีการปรับสคริปต์ได้อันนั้นได้นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันแล้วเพลงคอนเสิร์ตเนี่ยความชอบของคนมันก็ไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าถ้าเราไปดูคลิป เขาคนเอาคลิป ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงพัทยามาดูแล้วเนี่ย คนเต้นหน้าเวทีเขาก็เต้นนะเขาก็เต้นสนุกสนานครื้นเครงมีความสุขในการดูคอนเสิร์ตหมอลำเสียงวิหค ถ้าจะบอกว่าไม่ดีมันอาจจะเป็นรสนิยมของคน ผมก็เคยไป สัมภาษณ์ไปสอบถามแม่ๆที่ไปดูหมอลำหน้าเวทีเหมือนกันเขาก็จะมีการเปรียบเทียบเนาะมีการเปรียบเทียบว่าคณะโน้นดีกว่าคณะนี้คณะนี้ดีกว่าคณะโน้น นั่นเขาเรียกว่าเป็นรสนิยม ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่คนเหล่านั้นจะพูดว่าคณะนั้นดีกว่าคณะนี้คณะนี้ดีกว่าคณะนั้น คณะนี้อาจจะลำน้อยคณะนี้อาจจะลำมากเกินไปคนชอบลำก็จะบอกว่าคณะนี้นี่ลำมากดีแม่มาดูหมอลำพอคนไม่อยากดูหมอลำอยากกินเหล้าอยากจะเต้นอย่างเดียวก็บอกว่าคณะนี้มีแต่ลำไม่เต้ย แม้กระทั่งหน้าเวทีก็บอกพอเขาจะลำเขาจะแสดงมันมีแม้กระทั่งดราม่าเรื่องตลก ไม่ต้องมีตลกตลกไม่มีความจำเป็นก็มีปีนี้นะ ตลกเล่นสั้นเกินไปเล่นยาวเกินไป ก็มีปีนี้ นะครับถึงขั้นไป ไล่ตลกลงเวทีก็มีเจอมาแล้วอย่างคุณแมนจักรพันธ์เห็นไหม ขึ้นไปไล่ตลกลงเวทีก็ยังมีนะเขาเรียกว่าเป็นความรสนิยมของคน แต่ว่าสคริปต์หมอลำคณะใหญ่มันไม่ใช่สคริปต์หมอลำเล็กเขามีการซ้อม2 เดือนเป็นอย่างน้อยหรือ1 เดือนครึ่งเป็นอย่างน้อยกว่าจะออกมาร้องมารำมาเต้นให้พวกเราดูเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนสคริปต์เขาก็มีการ ซ้อมมาดิบดี ไม่ใช่จะไปขอเพลงอะไรก็ขอขึ้นมาทันทีมันไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวแต่ถ้าเป็นช่วงศิลปินเดี่ยวอาจจะได้เขาอาจจะร้องสั้นๆให้ท่านฟังได้แต่ถ้าเป็นช่วงยาวๆมันไม่ได้ แล้วก็ตามบ้านนอกคอกนาตามอีสานบ้านเราก็มีเหมือนกันนะเต้ยเต้ยเต้ยนะ บอกให้เต้ยอย่างเดียวนะ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องร้องไม่ต้องรำไม่ต้องโศกโศกหาพ่อหาแม่มึงตีอย่างนี้ก็มีนะ ให้หาพ่อหาแม่มึงตีอย่างนี้ก็มีจนคุณแพรวธิดาผมจำได้ครั้งหนึ่งคุณแพรวธิดาด่าเลย โศกหาพ่อหาแม่มึงตีนะคุณแพรวธิดาก็ด่าเอาเลย ว่าถึงบทโศกมันก็ต้องโศกหมอลำมันต้องมีครบ สรจนีนารีปราโมทพิโรธวาทางสารปังคพิสัยเขาเรียกว่ารถทางวรรณคดี เวลาเสพผลงานเราต้องเสพรสทางวรรณคดี แต่ถ้าเรามีแต่เต้ยเต้ยอย่างเดียวก็ มันคึกครื้นเมา กินกันไม่หยุดไม่หย่อนก็ให้เขาพักบ้างศิลปินก็ได้พักบ้างคนกินก็ได้พักบ้างไปเข้าห้องน้ำห้องท่าบ้างกันเป็นช่วงช่วงลำคนชอบเต้ยก็ไปเข้าห้องน้ำ นะ คนชอบเต้ยชอบเต้นก็ไปเข้าห้องน้ำช่วงเข้าลำ ส่วนคนที่ ชอบฟังหมอลำก็ไปเข้าห้องน้ำช่วงเขาเต้ยก็สลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้ ก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรไม่จำเป็นจะต้องนั่งเฝ้าตลอดแล้วเวลาจะไปเข้าห้องน้ำเชียวเลย จะไม่เข้าห้องน้ำเชียวเลยนะ ถ้าเต้ยมากเกินไปก็มีเหมือนกันนะเต้ยแบบ อย่างวงพวกร็อกพวกอะไรเนี่ยวัยรุ่นตีกันนะ เนี่ยอุบลราชธานีวัยรุ่นตีกันนะถึงขนาดตีตำรวจก็มี ใช่แล้วนี่ หมอลำเสียงของพงศกรผมการันตีเสียงหนึ่งว่า ได้มาตรฐาน เป็นหมอลำที่มีสคริปต์ได้มาตรฐานรำร้องได้มาตรฐาน ศิลปินได้มาตรฐานในการร้องการรำ นะครับ ไม่ใช่จับปูใส่กระด้งเขามีมาตรฐานในการร้องการรำของเขา ถึงขั้นเจ้าภาพจ้าง200กว่างานแล้วก็มีการจ้างต่อ นะครับแล้วก็เสียงของนกพงศกรยังตั้งหมอลำคณะที่2ขึ้นมา เรียกว่าหมอลำอลังการโชว์ เป็นวงเล็ก ที่จะมารับงานจ้างประมาณสัก 200,000 ถึง 250,000 นี่ เห็นไหมครับเพราะเสียงของเขา 300,000 กว่าไปแล้ว เขาตั้งหมอลำวงเล็กขึ้นมาอีกเพื่อที่จะรองรับงาน นะครับขนาดเล็ก ที่รับราคาถูกๆได้ ถ้าเขาไม่ มีความรู้ไม่มีความสามารถ เขาก็ไม่สามารถตั้งวงสองขึ้นมาได้ นะครับระเบียบวาทะศิลป์เขายังไม่ทำเลยนะครับขณะเขามีพ่อเอพ่อเปีย ยังทำคณะเดียวแต่พงศกรเนี่ยตั้งคณะขึ้นมาสอง นะครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มี นะครับสองวงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงประถมบันเทิงศิลป์ก็มีประถมเอนเตอร์เทนเมนต์ นะครับนกพงศกรก็มี นะครับมีทั้งรถแห่มีทั้งอะไรด้วยชั้นในงานของเขามีงานเป็นคุณภาพการันตีได้นะว่ามีคุณภาพ เวลาเราจะไปคอมเมนต์อะไรใครนี่เราก็พยายามคอมเมนต์ให้มันเป็น มีเหตุมีผลมีอะไร มันถึงจะไม่เรียกทัวร์ นะผมเข้าไปดูแล้วปรากฏว่าคนโพสต์ลบแล้ว วันนี้คนโพสต์ลบออกแล้ว นะครับคนโพสต์ลบลงออกแล้ว ก็คงจะคิดได้ ตอนโพสต์อาจจะยังเมาอยู่ก็ได้นะครับหลายคนก็ยังไปคอมเมนต์บอกว่าว่าเป็นเจ้าว่าได้ไม้ที่ไปอย่างนั้นนะ สงสัยคนโพสต์ไม่สนุกสนานเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไม้ไปงั้น คำว่าไม่ได้ไม้ก็หมายถึงว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็ไปหาข้อมูลกันเอาเอง วันนี้เอาเรื่องดราม่าหมอลำเสียงหลวงพงศกรได้คะแนน000มาเล่าให้พวกเราฟังหลังจากนั้นปุ๊บก็ยังมีบอกว่ามีคนมาจ้างหลังเวทีติดต่อกันด้วย นี่เขาบอกว่าเขาก็ถามเขาก็หยอกล้อกับคนจ้างว่าสรุปว่าเสียงวิหคปีนี้ให้คะแนนเท่าไหร่คนมาจ้างก็บอกว่าให้222ว่าอย่างนั้นนะ2คะแนนแต่มาจ้าง 350,000 นะครับนี่ก็เป็น เรื่องที่พวกเราเนี่ย เอามาช่วยกันวิเคราะห์ถ้าเราจะตำหนิติใครเราต้องเอาติด้วยหลักด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่ติด้วยอารมณ์ หรือว่าเรามีคำตอบในใจว่าคณะนู้นดีคณะนู้นไม่ดี ศิลปินเขาถูกกันศิลปินเขาเคารพกันมีแต่วงพ่อวงแม่วงพี่วงน้อง ถ้าศิลปินคนไหนไปสร้างดราม่าด่าวงนั้นด่าวงนี้เชิดชูตนเองข่มขู่คนข่มเหงรังแกคนอื่นๆนะครับเขาเรียกว่ายกตนข่มท่านเนี่ย ศิลปินวงนั้นไม่มีความเจริญก้าวหน้าหรอก จะมีความเจริญก้าวหน้ามันจะต้องไม่ยกตนข่มท่าน จะต้อง รู้จัก เขาจะต้องไม่ยกตนข่มท่านจะต้องรู้จัก อยู่ร่วมกันในสังคม ของศิลปินมีแต่พ่อมีแต่แม่มีแต่พี่แต่น้องมีแต่มิตรภาพ ใครไปด่าคนอื่นใครไปว่าคนอื่นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยอยู่ได้ไม่นานแม้กระทั่งศิลปินที่เขาลงจากวงหนึ่งไปวงหนึ่งเขาก็อยากจะลงกันด้วยดีนะครับก็จะไปสร้างดราม่าไปด่าวงเก่าเขาไม่มีใครด่าพ่อแม่ด่าครูบาอาจารย์ด่าบ้านที่เราเคยอยู่อู่ที่เราเคยนอนเขาก็อยู่กันมาอย่างนั้น ผมเชื่อในคุณงามความดีในความตั้งใจของเสียงของนกพงศกร แล้วก็ศิลปินแล้วก็เหล่า FC ล้วนแต่เป็นคนที่ตั้งอยู่ในธรรม นะครับแล้วก็ผลงานก็มีคุณภาพไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบคนจ้าง ไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรามีความรักสามัคคี รักอะอายเหมือนลูกรักพงศกรเหมือนพี่เหมือนน้องรักศิลปินในวงเหมือนพี่เหมือนน้อง ส่วนคนที่อาจจะออกไปบ้างอะไรไปบ้างก็เป็นเหตุความผลความจำเป็น นะครับคนเรามันไม่ได้เท่ากันเหมือนกันทุกคนมีคนออกบ้างมีคนเข้าบ้างเป็นของธรรมดาเขาเรียกเคลื่อนย้ายสับเปลี่ยนเวียนหมุนกันไป วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าพวกเราฟังนะครับก็เพื่อ เรื่องของดราม่านี่แหละ ก็ยืนยันว่า มีมาตรฐานจ้างได้ นะครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังเวลาอะอายออกมาเนี่ยเสียงปรบมือดังแตกสวดสวดนะครับดังลั่นสนั่น คนถือกล้องคนถืออะไรไปหาอะอายหน้าเวทีนี่เต็ม ตบมือนกพงศกรออกมาคนถือกล้องไปหน้าเวทีถ่ายรูปเอาไปลง Facebook เอาไปลง YouTube เอาไปลง TikTok ตัวเองเต็มเลย นะครับไปดูหน้าเวทีแล้วท่านจะรู้ว่าหมอลำเขาทำดีขนาดไหน ครับสุดท้ายนี้ก็ ขออัปเดตอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย ก็โปรดดลบันดาลท่านทั้งหลายจงมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ใช่ตัวพระว่างเสียมั่งคลังเงินข้ามเจียวอย่าได้ขาดเขินถงให้วงใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนยางเกียงแขนก็ได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
ป่า อกสิแตกมา ถ้าไล บัวลาเป็นผุยพง คู่เขาลงน้ำตาไหล ปานว่า ใจ สิอยู่
ตายที่จากพ่อจากแม่แล้วบ่ลูกหลาน
ภาพที่เห็นอยู่ ตรงนั้น เหมือนดา ส เมื่อตาย
พูดหน่อยแต่เนาะลูกเอ้ย
จากเอาหัวกระดูกเจ้า ลูกสาวขึ้นแล้วก้าวเจอ ตัดใจซะแม่จะเนียมเอ้ย แม่หักเจ้าเด้อลูกหลาน แม่ฮักเจ้าเด้อลูกหลาน หาแนวเปรียบบ่มีปาน ไปทำงาน ย้อนความถูก ลูกแม่ มาตายเศร้า
ทำใจดีๆไปก่อนนะเรา
ไม่ต้องใจ
ตั้งใจไปก่อน
ได้ดอก ไปสิทำใจได้ มันไว้ไป เจ้า บ่ แม่จำเนียนแขนจอ ลอ หัวกระดูกลูกคอย สิเอาไว้ บนได้ ดวงแก้ว ดวงใจ
แต่เลือดโตนหลานเถอะ
แม่ สูบ่อยู่นำแล้วลูก
ตกน้ำผาตาหน่อยแต่ว่ายี่หลาเอ้ย
แม่ไปดิ กอดเอาหลานพองห้องไห้ อีแม่ใหญ่เบิดความหวัง ตั้งสติจนมึนซา ว่าแม่นฝันว่าจริง ซ้ำ แม่สิทำบุญให้ จงไปดีเด้อลูกแม่ นับตั้งแต่ มื้อนี้ บ่ มีเจ้า แม่เกิดน้ำ ลูกแม่ นางตา ลูกต้องที่ถูกทรมานหลาย เพื่อให้พ่อกับแม่ อยู่สุขสบาย ก็ว่ากลับมาหาแม่ก็ลูก
ลูกวันยังน้ำเฮาแล้วเท่าทำใจซะ
มาถามใจอีหลาเอ้ยบ่มีไผอะไรมันเกิดเรื่องจังซี่ขึ้นดอกผู้ยังอยู่ก็สู้ต่อไป
มาคงสัน มาคงสัน
ห่วยมันคือว่าจังซั่นนั่น
แต่มึงน่ะเป็นผัวภาษาอย่างไร
เอาไว้
มึงคือมาดูแลลูกกู
เอา
ใส่มึงว่าหากลูกกูมึงเป็นลูกผู้ชาย
บังเอาแม่สู้แต่แม่ละ เอาแม่สู้ออกเอาแม่
เอา
อย่าจังซั่นแหม่
โอ้ย
อย่ามาให้ลูกก่อนเอา
ฝ่ามือกูสิฟาดอยู่จักบาทซ้ำดอก ตั้งแต่เมียมันตายมันก็เสียใจเพราะตายแล้วสิมาโทษลูกได้จังได คันเสียโทษมันต้องโทษสูสองคนผัวกับแม่ที่ไรเขาไปหารับจ้างของเงินมาใส่หนี้หั่นน่ะจังสิถือ
ผมถือกดขี้ พวกมันสิขางามตา พวกมันสิขาผมเป็นหยังไปหลายกว่านี้บ่ได้ครับแม่ ผมขอโทษครับแม่
ไอ้คมสันแล้วกับเบิดปัญญาสิซอยอีหลาคือกันจ้ะแม่
แม่ตายนี่จากแล้วลูกเอ้ย
เสียใจหลายเด้ ที่ลูกคอยท่า แนมทางอยากกอดแม่ บัดนี้แม่มาตายจากแล้ว ดวงแก้วสีเพิงไป แม่ขึ้นมาก่อนเมื่อไรติแม่
แม่บ่น่า ดวงใจหักแม่ ดวงใจอยากกอดแม่ เป็นอย่างแม่ต้องมาตายแบบนี้นี่แม่
พ่อจำนุ่งแม่จำเนียนเอ้ย ข่อยเสียใจน้ำเด้อ ครอบครัวข่อยกับมีส่วนเหตุให้งามตามันตาย มาเล่งหลัดหนี้สิน ขอโทษหลายๆเด้อพ่อจำนงแม่จำเนียน
บ่เป็นอย่างดอกแม่กับแม่เด้อ งามตาลูกหลาน พ่อกับแม่ขอโทษเด้อที่ไปสั่งนี่ยืมสิน ให้ลูกต้องละกำลำบากจนตาย ชาติหน้าไม่จริงกลับมาเกิดเป็นลูกพ่ออีกนะลูกหลาน
ขอให้ดวงวิญญาณของงามตา ไปสู่สุคติเด้ออีหลาเอ้ย
ในนิทานเรื่องนี้ บ่ได้แต่งเสียดสี ภัย ในสังคมในอยู่ โลกคน มันวน วุ่น ปริศนาสีดำคุณ อิทธิพล คนแล้ว สวย ความยิ่งใหญ่จนลืมตัว ตัณหามัวมืดแปดด้านศีลธรรมนั้นแม่นบ่ มี สัจธรรมในโลกนี้ที่แน่วแน่คือความตาย คนทั้งหลายบ่นีลูก พุทธองค์พันยัง สี ผู้มี มนทินกลัว ไปขายตัวอย่าซ้ำเตือน คือนิทานเรื่องนี้ ย้อนเป็นหนี้จังบุญวาย วิบากกรรมซ้ำเติมหายเลยตายจากสงสาร ด้วยอาการโซ สูดโลกหาย มันลุม เรา ลูกหลานเอามาเล่น เป็นนิทาน คติอยู่ บ่ได้ไป ลบหลู่ ผู้เพิ่นเป็นคือเรื่องนี้ เพียงมาเล่นเพื่อมวลเพื่อน ผู้ฟัง เอ่ย
ขอเสียงปรบมือสดๆจากบ้านนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องด้านหน้าเวทีขอบคุณความรักความแพงพี่น้องที่อยู่เป็นกำลังแรงใจจนห่อตลอดวินาทีสุดท้ายแจ้งจางปางน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณความหักความแพงคณะกรรมการเจ้าภาพพี่น้องน้องแว้งแก้มหอมซื้อจังไหนมาเป็นตาหักแต่เป็นตาหอมแก้มดี หอม ขอบคุณพี่น้องใช้บ้านพี่น้องอุดรธานีสุขุสุขคนนะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองนะครับที่เปิดโอกาสให้ลูกให้หลานหมอลำเสียงวิหคได้ทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้ขอบคุณมาได้นำใจพี่น้องด้านหน้าเวทีหลายๆนะครับที่มอบให้กับศิลปินทั้งคืนขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเอาส่งท้ายพี่น้องด้วยการเตยล่าเงาๆมวลๆฟ้อนน้ำกันจังเมื่อเพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องที่อยู่เป็นกำลังแรงใจฟ้อนให้สะอก